สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมนะช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรเลขเด่นมาครบบนนะมาครบสามตัวบน นะครับ เลขหกตัวเนี่ยมาครบสามตัวบนนะครับตามสูตร นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ ก็ฝากพิจารณานะครับ เลขเด่นมาครบบนในคลิปนี้ แล้วก็เลขเด่นล่างนะสองตัวมาหนึ่งตัว นะครับ ครบบนเด่นล่างฮะ คลิปนี้นะครับอันนี้ครบบนอันนี้เด่นล่างนะครับ ก็ดูให้จูใจทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้นะครับสมาชิกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยรอรับชมกันชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างจะเข้างวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกลับขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันครับ เดี๋ยวมาดูเด่นล่างกันก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยดูเรื่องเด่นครบบนนะ เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับพรุ่งนี้ก็จะ เอาสูตรนี้ไปใช้จริงนะครับ <coughs> เด่นล่างใหม่นะครับ <coughs> งวดแรกสูตรได้หกกับเจ็ดพ้นออกเจ็ดเก้านะครับมาได้ทุกหลักเจ็ดมาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่หนึ่ง นะครับ งวดที่สองฮะสูตรได้หกกับเจ็ดพ้นออกเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดมาที่หลักสิบล่าง สูตรทุกสูตรที่ผมนำมาลงให้สมาชิกนะครับผม นำไปใช้ ทุกสูตรนะครับ <coughs> นำไปใช้ผสม ผสมกันไป นะครับเพราะว่าสูตรที่ผมนำมาลงให้นี้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย นะครับ เป็นตัวเลขที่ผมชอบทั้งนั้นสมาชิกถ้าชอบเหมือนผมก็แคปสูตรแล้วก็จัดได้เลยนะครับงวดที่สามสูตรได้เก้ากับศูนย์เท่ากับเก้าศูนย์นะครับก็ มาทั้งเก้าทั้งศูนย์เลยงวดที่สามที่สิบหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สาม นะ งวดที่สี่ฮะสูตรได้เจ็ดกับแปดเพราะออกเจ็ดแปดนะครับ เจ็ด ครับมาที่หลัก สิบล่าง เอางวดต่อมาฮะ สูตรเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับเจ็ดฮะ มันออกหนึ่งเจ็ด เจ็ดมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับ อ่ะงวด ที่ผ่านมานะสูตรเด่นล่าง สูตรใหม่นะครับสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับเจ็ดนะพอออกหกศูนย์ ก็หกฮะ มาที่หลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมา ถูก ครับ อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนอ้าวไปดูวิธีทำกันนะครับ นี่ฮะ วิธีทำใครชอบแคปสูตรไว้ได้เลยใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ เลขเด่นสองตัว มาหนึ่งตัวล่างนะครับ วิธีทำฮะนำหลักแสนหนึ่งครั้ง นำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลัก พันหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบสาม ตัวหน้าครั้งที่สอง นะครับอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง อีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสองคงที่นะครับเอาบวกกันดูสองบวกห้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสามลงท้ายเลขแปด แปดบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสอง ลงท้ายเลขเจ็ดฮะตำแหน่งแรก เจ็ดบวกเพิ่มเป็นหนึ่งนะครับก็ได้เลขแปดฮะอ่ะสูตรเจ็ดกับแปดนะฮะพรุ่งนี้ ผมนำทั้งทั้งทั้งสองตัวนี้ไปจับใส่คู่กับเลขเก้าเพราะว่าเด่นล่างผม เด่นเก้านะครับ สองสูตรนี้ผมก็ใช้จริงนะครับ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้รอลุ้นกันล่าง นะครับ เจ็ด แปดจะมาสักตัวไหม นะครับตามสูตรนะ ลงให้งวดประจำวันที่นะครับ หนึ่งทับหกทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกัน นะครับระหว่างเจ็ดกับแปดล่างนะครับระหว่างเจ็ดกับแปดจะมาสักตัวไหมครับ อ่ะทีนี้มาดู ล่างผ่านไปแล้วมาดู หาเลขเด่นอ่าเลขเด่นมาครบบนกันมั่งนะ อันนี้ก็คือเลขเด่นมาครบบน นะครับเลขหกตัวนะครับอีกสี่ตัวดับ <laughs> นะครับตามที่เขาพูดตามตามสูตร ก็คือสูตรมันเด่นหกตัวที่เหลือมันก็ดับนั่นแหละนะสมาชิกนะ <laughs> ครับชอบเด่นชอบดับว่ากันไปเอางวดแรกฮะสูตร เลขเด่นหกตัวมาครบสามตัวบนฮะได้แปดเก้าศูนย์สามห้าหกนะครับผลออกหกศูนย์สาม ก็มาที่เลขศูนย์ เลขสาม เลขหกอ่า มาครบ สามตัวบนก็คือหกสามศูนย์ ถูกงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะ สูตรเลขเด่นมาครบบนนะครับ ได้ห้าหกเจ็ดศูนย์สองสามผลออกหกสองหกนะครับก็ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังก็คือมาครบสามตัวเหมือนเดิมนะครับหกสองหก งวดที่ สอง งวดที่สามฮะ สูตรได้หกเจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ หกเจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ผลออกสี่แปดหนึ่งนะครับ แปด หนึ่ง สี่นะก็มาครบสามตัวบน ถูกเป็นงวดที่สามครับ งวดที่สี่สูตรได้แปดเก้าศูนย์สามห้าหกก็ดอกห้าเก้าแปด แปด ห้า ห้าครบสามตัวบน ครับ อ่ะมาต่อมาฮะสูตรได้หนึ่งสองสามหกแปดเก้าพออกหนึ่งหนึ่งหกก็มาที่เลขหนึ่ง แปด หนึ่ง กับหก ครบ สามตัวบน อ่ะงวดที่ผ่านมาฮะ สูตรได้หนึ่งเอ้ยสูตรได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดนะครับพอดอกหกเก้าศูนย์ เป็นสูตรใหม่นะครับ เก้า ศูนย์ แล้วก็หก ครบ ครับสามตัวบน งวดที่จะถึงนี้ นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกัน เนี่ยวิธีทำนะฮะนำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ อ่ะสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหกลงท้ายเลขแปด แปดบวกหนึ่งนะครับก็ลงท้ายเลขเก้าฮะเก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มไปสอง หนึ่งบวกเพิ่มไปสองเอ้ยหนึ่งบวกเพิ่มไปสาม หนึ่ง เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ได้สี่ฮะ สี่บวกเพิ่มไปสอง สี่ ห้า หกได้หก หก บวกหนึ่งก็ได้เจ็ดอ่ะได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดฮะงวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดนะครับ แคปไว้ได้ได้เลยนะสมาชิกนะ เลขหกตัว ครับเก้าศูนย์อ่ะได้เลขตัวเดิมฮะเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ อ่ะใครชอบฮะตัวเดิมฮะเก้าศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ด พิจารณาเอานะครับ ผมเน้น เลขหกกับเลขเจ็ดเลขศูนย์กับเลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่อ่าผมเน้นห้าตัวเนี้ยเลขเก้าตัดทิ้งดับผมนะครับดับดับบนผมแต่ล่างเด่นนะฮะเก้าอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามงวดประจำวันที่หนึ่งทับหกทับหกเจ็ด อย่าลืมนะครับ เลขเก้านี้ ดับบนผมเด่นล่างนะเด่นล่าง ที่จะมาครบสามตัวก็คือศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เลขสี่นี้วางไว้ที่หลักร้อยศูนย์กับหนึ่งวางไว้ที่หลักสิบ หกกับเจ็ดนี้วางไว้ที่หลักหน่วยนะครับอันนี้ตามสูตรเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ